รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเฮามันอะไรเฮามันเดือนเดียวฮะสูงอย่างนี้เลย <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเกษตรกรห้าห้าห้าปลดหนี้ชี้ช่องรวยนะครับกับผมจีวรกิจพลวิเวกชวินครับ โอ้โหวันนี้เรามาอยู่ที่บ้าน สร้างแก้วเออจังหวัดมหาสารคาม โอ้โหตรงนี้ดงมันคุณผู้ชมได้ข่าวว่ามันหนึ่งเดือนสูงขนาดนี้ใช้เขียวนาโนของเราสองครั้งจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปเจอพี่นันนะฮะดีเจสันน้อยดีเจอ้อมน้อยแล้วก็ผู้ใช้อีเขียวนาโนของเราแต่ก่อนอื่นนะฮะเรื่องราวดีๆในการแจกนับล้านบาทจะเป็นอย่างไรไปชมวิดีโอกันเลย ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าคืนความสุขให้เกษตรกรทั่วไทย เปิดแคปซูลเจอโชคนับล้านบาทรางวัลเงินสดเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นทีวีสีจอแบนสามสิบสองนิ้วพัดลมกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวเตารีดและถังพ่นยาไฟฟ้า ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าจำนวนหนึ่งร้อยกล่องเสื้อยืดอีเขียวนาโนรางวัลละห้าตัวจำนวนหนึ่งร้อยรางวัล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีอยู่บำรุงสายตาจำนวนสองร้อยกล่องประกันอุบัติเหตุ หนึ่งแสน ถึงหนึ่งล้านบาทพร้อมค่ารักษาพยาบาลสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งครั้งและชดเชยรายได้วันละ หนึ่งพัน บาทระวังของปลอมลอกเลียนแบบโปรดสังเกตแผงฟอยล์ด้านหลังมีรูปคุณบีมและคุณเมย์และชื่อบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัดซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าหนึ่งแคปซูลใช้ได้ สองถึงห้า ไร่ เริ่มแจกรางวัล หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดแคปซูลให้สังเกตในแคปซูลจะมีใบกระดาษบอกรางวัลอยู่ ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าเปิดแคปซูลแจกฟรีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับรองของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์โดยจีวรกิจพลวิเวชวิน หนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทคนขายได้คนซื้อก็ได้ครับผมแน่นอนครับของแท้ของเรานะครับผสมน้ำหกสิบลิตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะฮะหรือว่าสองถึงห้าไร่นั่นเองนะฮะนี่คือมันหนึ่งเดือนคุณผู้ชมน่าสนใจมากปกติหนึ่งเดือนนี้มันแค่แบบติดติดพื้นนะโอ้นี่สูงมากดูฮะคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญถ้าโอ้โหวันนี้อากาศดีนะ นะเคยดูหนังเรื่องอะไรนะฮักนะสารคาม วันนี้จะไปลองขอฮักนะชาวสารคามดูจะเป็นอย่างไรไปเจอสันน้อยไปเจออ้อมน้อยไปเจอพี่นันด้านโน้นเลยครับไป โอ้แตนตอดแตนตอด
โอ้โหอลังการสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่นันครับสวัสดีดีเจสันน้อยก้อยอีกระปอมเออ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ
สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับเอามาตรงนี้แล้วใกล้ๆกันเนาะสัมภาษณ์เนี่ยโอ้มาเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านมา
มาเยอะมาครับผม อ่ามานี่มา
โอ้มาขยับมาขยับมาโอ้คุณผู้ชมฮะ
เออ น้องมาน้องมาพ่อมาอ้าว
พี่นันมันหนึ่งเดือนใช่ไหม
คืออะไร เดือนเดียวครับและฉีดครั้งเดียวด้วย
โอ้โหที่
เฮ้ยตั้งแต่ทำเทปมาเพิ่งเห็นนะส่วนเนี้ยที่ว่าโอ้โหมันมันโตเร็วมากแค่ฉีดแค่ครั้งเดียว
ครับ ครับ ครับผม
นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วจะประมาณแค่คืบเดียวแตกฉัดไม่เท่าไหร่
ไม่คือที่ผมเห็นเมื่อกี้เปิดรายการเดือนเดียวมันอยู่ประมาณนี้
ใช่ใช่ถูกต้องนะครับ
อ่านะฮะอันนี้โอ้โหเดือนเดียวฮะอลังการมาก
นี่เป็นเป็นประวัติการเดี๋ยวต้องไปถามคนฉีดว่าฉีดอย่างไรนะ
ครับผม อ่ะ ผู้สังเกตการฮะดีเจ
ไหนคนฉีด
ครับ
สันน้อยครับมามาลำแถวนี้บ่อยมาลำแถวนี้บ่อยแม่
ครับ สุด
ใช่
ยกเยอะ
ยอดนะครับแต่ไม่ได้มาตรงนี้พอมาเจอแล้วโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะครับ
อ่าอ่า อ่านะครับ
ครับ
สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวมาคุยกันอ่ะขยับมาขยับมาอ่าครับผม
มากลับมา ครับ
สวัสดีครับพี่ซื้อยังครับ
สุพจน์เพ็งใจสงฆ์ครับผม
อ๋อครับหมู่บ้านยังก่อนเหรอ
หมู่บ้านสังแก้วครับผม
สั่งแก้วเออ
อ่าไปเจอกันที่งานเลยคุยกันงาน
โอ
ครับผ้มไปงาน
ครับผม
งานไหมผูกเสี่ยว
ไหนครับ
อ่า
ครับผม
อ่า
ได้
งานไหน
ของจังหวัดขอนแก่น
เสี่ยวเลย ได้เสี่ยวเลยเอ
ได้เสี่ยวเลยครับอ่า
อถั่วดำป่ะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นะครับ
อ่ะพี่เป็นไงฮะใช้ปกติมันเป็นอย่างนี้ไหมครับพี่
ไม่นะครับปกติมันเดือนเดียวก็ไม่น่าจะโตขนาดนี้นะครับ
ครับผม
อืม
ปกติผมว่าประมาณนี้พี่นะ
ครับผมแล้วก็อัน
เดือนเดียว
ใช่ใช่
นี้มันจะเขียวแล้วก็พี่สังเกตดูว่า
ครับผม อ่า ครับ
ช่อตั้งตรง
นี่ไง
ไม่ไม่เหี่ยวใช่ไหมครับสังเกต
เออ
อ่า
แล้ว
มองไป
ครับผมเออทุก
ใบ
รอบๆใช่
อันเลยนะ
รู้สึกว่าใบสดชื่นมากเลย
ไหมครับ ครับผม
ใบ
เขียว
ช่อตั้งตรงนะครับผมแล้วแตกแตกแตกยอดได้เยอะๆด้วยใช่ไหมฮะครับผม
ครับผมครับผม ครับผมดูความยาวขนาดเนี่ยเกือบ
ครับ ครับผมเมื่อก่อนอ่ามาเจอไอ้เขียวนาโนนานหรือยังพี่
ก็ประมาณปีกว่าแล้ว
โอ้รู้จักไปเป็นปีกว่าแล้วครับ
คือว่าปกติผมเป็นคนโคราชนะครับ
โอ
ครับอ๋
เป็นคนพิมายนะ
้
อ
ครับ
คนพี่
อ๋ออยู่พี่
แล้ว
ไม้
ไม้
คราวนี้ก็คือเขาใช้กัน
โคราช
อ๋อ
เยอะก็เลย
ของผมเป็นเขยผมเป็นเขย
อ่า
ใช่ครับ
เขย
ชูเข้าตัว
ผมมา
พี่ไม้
เองใหญ่เลยฮะ
เออผมอยู่ในเมือง
ครับครับผม
ครับผม คุยไงว่าแถวโคราชเขาใช้กันเยอะ
ครับ
ครับ
พี่มานี่พี่ก็เลยเอามาด้วยใช่ไหม
ผม ก็คือให้แม่ยายมาทดลองแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็ พ่อนี่ก็ใช้ด้วยเม็ดหนึ่งก็อยู่ข้างๆนี่ก็สวยเห็นไหมครับ
โอ้ ล่ะ
แล้วคนนี้เขาศึกษาทางอินเทอร์เน็ตด้วย
ครับผม
ครับ
โอ้ครับผม
ครับผมผมก็เข้าดู
อืม
YouTube เข้าดูอะไรแล้ว
ครับผมแล้ว
ครับ
ก็
เคยเจอของปลอมไหม
ก็เจอครับผม
รู้รู้ยังไงมั่งคิดยังไงพี่ของจริงของปลอมดูยังไงผมถามจริง
ก็คือของปลอมเม็ดเท่ากันสีเขียวเหมือนกันแต่เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า
อ่าครับผม โอ้
อ่าเขียนคำว่านาโน
นาโนครับผม
ของเรา
ใช่ไหม
ครับผม
ของเราเป็นภาษาอะไร
อ่า
ภาษาไทยครับ
อ่
โอ้
ผม
เออ
าในของแท้
ชัดเจน
ครับผม
ต้องเป็นภาษาไทยของแท้ต้องเป็นภาษา
ชัดเจนนะครับผม
ครับผม
ไทย
ใช้
เม็ดละห้าสิบบาทครับผม
โอ้
ครับ
ของปลอม
ที่เขาขายของปอ
อ่
ครับผม
โทเห็นไหม
ของ
ครับผม
า
จริงๆที่เขาบอกว่าห้าสิบบาทจริงๆใช่ไหมมี
เลียนแบบ
ใช่ถูกต้อง
ครับผม
จริงๆโอ้
สามสิบบาทก็มีแต่
ก็แล้วแต่
นะครับผม
มันใช้ไม่ได้ผลไง
แล้วพอใช้แล้วมัน
ครับผม
หนึ่งครั้งที่ฉีดไปนี่ประมาณสิบห้าวันที่แล้วอะพี่
ครับผมประมาณปลาย
มันเป็นแล้วพอ
ครับ
ปลายเดือนที่แล้วครับผม
ความเปลี่ยนแปลงเลยพี่ยังไงบ้างความสูงหรือว่า
ตอน
อันนี้ใช่ใช่ใช่นี้ป่ะ
ไงพี่
ครับผมใช้
อย่างนี้ไหม
ซูเปอร์กรีนนาโนครับผมอีเขียว
ครับ
ครับผม
นาโนเรา
แต่
อ่า
เนี่ยครับ
ตอนนี้ตอนนี้ของเราดูดีๆนะข้างข้างหลังนะครับแผ่นข้างหลัง
อ่าอย่างนี้นะ
แบบใหม่นะจะเป็นตัวนี้นะพี่นะอ่าพี่นันบอกอ่าครับผม
นะครับท่านผู้ชมนะครับรุ่นใหม่ รุ่นใหม่คือนะครับสังเกตนะครับท่านผู้ชมถ้า
อ่าฮะ
เอ่อมีตัวแทนคนหนึ่งบริษัทเองเข้าไปในหมู่บ้าน
อ่า ครับ
ขอดูด้านหลังเลยท่านผู้ชม
อ่า
ครับ
ด้านหลังจะต้องเป็นลายเส้นรูปท่านประธานกับมาดามเมย์
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
อ่าจดสิทธิบัตรเรียบร้อยปลอมไม่ได้แน่นอน
อ่าครับผม เอ
ใครอยากลองปลอมดู
อ เออ
อ่า
ปลอมแล้วโดนกฎหมายแน่นอน
แน่นอน
นะ
ครับผม
นะครับเอ้ยท่านประธานบอกฟ้องไปร้อยล้านเลย
ครับพี่ อ่า ครับผม
นะครับใครลองปลอมนะครับท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆก็จะมีรูปลายเส้นท่านประธานกับมาดามเมย์
อ่า เป็นลายเส้นนะฮะ หลังฟอยล์ด้านหลังนั่นเอง
ครับแล้วก็สำคัญรุ่นใหม่
ยังไง ครับ
นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษ
แจกทองแจกทอง แจกทุกอย่างอืม
แกะแคปซูลเจอโชค
อ่า
นะครับอ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องที่นำไปใช้แล้ว
ครับ
อย่าเพิ่งเทใส่นะถ้าแกะมาไม่เจอผงเจอกระดาษท่านผู้ชม
อ่า
ถือว่า
แล้วยังไง
ดีใจได้เลย
โชคดีเลย
เออ
ชัยโยก่อนเลยแล้วมาลุ้นดูครับว่าใน
จะได้อะไร
อ่าในซองจะได้อะไรเงินสดตั้งแต่
อ่า ครับผม
หนึ่งพัน
อ่า
ถึง หนึ่งหมื่น บาท
อีเขียวเป็นกอง
นี่ได้ไปแล้วนี่ได้ไปแล้วที่ที่โคราชออกไปแล้ว
เอาออกไปแล้วเหรอ
หนึ่งพันเงินสดหนึ่งพัน
โคราชเหรอคุณเล่นเส้นเหรอ
ไม่ได้เส้น
คุณต้องมาให้อมน้อยผมก่อนสิเออ
ไม่ <laughs> อันนี้เลือกไม่ได้
เดี๋ยวขอนแก่นเดี๋ยวได้เดี๋ยวขอนแก่นได้
อ่าเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องนะครับที่ นำไปใช้
อ่า
นะครับแกะแคปซูลเจอโชค
ครับ
นะบริษัท Yes We Can Do Enterprise นะครับของแท้นะครับต้องดูของเราอีเขียวแคปซูลนาโน
อ่า ครับ อ่าครับผม
นะครับด้านหลังให้ดูสัญลักษณ์เป็นหลัก
เป็นรูปฟอยล์
อ่าเป็นรูปฟอยล์เป็นรูปท่านประธานเข้าไปเจอทีมงานก็คือขอดูก่อนเลยด้านหลัง
นะครับ ครับผม อ่า ครับ
นะครับแท้แท้ชัดชัด
อ่า ชัดเจน พอมาใช้แล้วเป็นไงพี่
ชัดเจน
คือคือหนึ่งคือความสูงอะพี่ ความสูงและอะไรอีกครับพี่
ครับผม ก็ดูว่ามันแข็งแรงทนแดด
อือฮึ
อืม
ครับ
ที่ว่า
แต่โคราชนี่เขาใช้มานักต่อนักแล้วใช่ไหมพี่
นาน ใช่ครับผม
กิติศัพท์เขาว่าอีเขียวยังไงบ้างแถวโคราช
ก็เห็นเขาพูดว่าไอ้เขียวปลดหนี้
เอ
โอ้
อะไร
อแน่นอน
นี่ไงนี่ไง ชัดเจนอีเขียวปลด
ครับผม
อ่าฮะ
หนี้
ครับผม
นะครับผม
ใช่ แล้วพวกเรานะครับคุณจีวรผมแล้วก็ดีเจ
อ่าฮะ ครับผม
ร่วมสันน้อยครับ
สันน้อย จะลงพื้นที่ไปปลดหนี้ให้กับเกษตรกร
โอ้ แน่นอนฮะ ใช้ของเรา
ทั่วทุกทิศทั่วไทย
ใช้ของเรารับรองว่ารวยแน่นอนอ่ะ
เฮ้ยปีหน้า เอ ซี ด้วย
โอ้โหนะ แถวนี้เลย
นะฮะเดี๋ยวไปไปลาวไปเวียดนาม
เดี๋ยวขอคุยกับ พ่อใหญ่เมียสองคนกันเถอะเออขยับมาขยับมาเออ
อ่ามา พ่อใหญ่มาพ่อใหญ่มา
เออเจ้าหน่อยคนกันมาขอซื้ออีเขียวน้ำเด้อรวยแต่เจ้าน่ะ
ครับ
เออ
ไผ่ไผ่ผู้ฉีดไผ่ผู้ฉีดไผ่ผู้ฉีด
สวัสดีครับแม่ จะไหนแม่
อันลูกเขยไปกับ
ลูกเขยบ่
ก็แฟนนั่นแหละจ้ะ
อ๋อลูกเคยฉีด
โอ้
ฉีด
อ๋อครับ
เอานี่นี่แม่เฒ่า
จ้ะ
จากไหนแม่
พ่อ
แม่ย่ายแม่ย่าย
จ้ะ
คุณแม่บุญเซียน เนียงแก้ว แห่งบ้านสร้างแก้ว อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ผู้บุกเบิกใช้คุณเขียวนาโน กับมันและอ้อย จนชาวบ้านทำตาม และสามารถปลดหนี้กันทุกครอบครัว
จากไหนแม่ใส่ใส่แล้วไปยังไงแม่
ถือครับ
ความเปลี่ยนแปลง
แม่ก็ว่ามันดีแล้วใส่เขาก็ดีบ่มีเม็ดลีบมีแต่
เออ ครับ
อืมอืม
เม็ดตรง
ครับผม
แล้วก็งามแดงองค์ตรงเลยเม็ดเขานี่
โอ
แม่มีมีมีไผบอกให้แม่เว้าจังสี่บ่
้ เม็ดเข่าองค์ตรงอ่ะ
หรือเว้าเองเว้าเอง
เบาเองนี่แหละเนาะแม่
เออ
เว้าเองบ่ไม่ได้ไผบอกกันบ่
สันน้อยแปลหน่อยสิแปลเป็นหมอลำหน่อย
จ้า
ครับ
อ๋อ
นี่องค์ตรงเนี่ยแปลว่าจังไหน
คือ เม็ดข้าวนี่สิตรง
มันตรงดีดี
นะครับ
อ่า
จ้า
บ่มีเม็ดลีบ
อ่
เออ
เออน้ำหนักก็ได้
าเม็ด เม็ด
เออ
นะครับบ่มี
จ้า
เม็ด
ห่วงลีบแล้วพี่น้องเด้อ
เม็ด
เออ
นะครับ
มันอวบท่านผู้ชมเม็ดมันอวบนั่นเองพี่น้อง
จ้า
ชัดเจน
ภาคกลางนะครับเม็ดมันอวบ
บัดนี้มันก็สิบ่ เขาก็สิบ่ค่อยตายเด้จ้ามันสิบ่
ครับ มันหนักคอ
ครับ
ตายซุปีมันสิตาย
โอ้แม่
ครับ
ตายดอกคาไหมจ้า
โอ
เออ
นี่นี่
้ ตายดอกข้าแปลสิ
ตายดอกข้านี่คือตายขาวอะฟะนะครับตายดอกขาวอะฟะ เออ
หมายความว่า มันตายแล้วตายเลยท่านผู้
เออ เออ
จ้า
ชมอ่าตายแล้วตายเลย
องตรงนี่ในเข่างามเลยเนาะแม่
จ้าปีกายบ่ได้หลายปีนี้ได้หลายไหมจ้า
โอ้ ปีนี้ไรทำไรแม่ประมาณไหน
ครับ
ปีนี้แม่กับแม่กับปลูกอ้อยเครื่องหนึ่งสุปีแม่สิได้ปีละสองร้อย
ความแตกต่าง
เขาเขา
ปีกายนี่บ่ได้พ่อร้อยปีนี้แม่ปลูกอ้อยเครื่องหนึ่งได้เข้าร้อยกว่า
โอ้ โอ
ปีกายได้เจ็ดสิบปีนี้ได้ร้อยสามสิบไหมจ้า
้ ปาดขนาดแบ่งเครื่องเด้อแบ่งเครื่องแน่นอนปลูกอ้อยพร้อม
จ้าจ้า
จากเจ็ดสิบเป็นร้อยกว่าปาดที่โทนี่
จ้า
เขาเขาจักไร
จะร้อยสามสิบ
เออ
ครับเขาจักไร
ร้อยได้
เขานี่มัน
ร้อยสามสิบ
หน้ามันก็หลายเนาะจ้ากับปลูกอ้อยเครื่องหนึ่งอยู่พุ่นจ้า
คนรวยคนรวย
จักไรครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ไร่ไหมจ้า
ยี่ ยี่สี่ไร
โอ
หน้ายี่
อีก
้
สิบสี่
ไรหนึ่งก็ไปหาซอยเอาแถวนี้เด้อ
จ้า
<laughs> เจ้า
พี่หนาแม่เฮ็ดไหม
จ้า
ฉีดสิบหามือ เข่าได้คืบหนึ่ง
จ้าสิเฮ็ดใหม่อยู่ปีนี้มัน
เข่า
เออ
มันบ่ฮู้จักเนาะจ้าเขาก็เริ่มเฮ็ดแม่ก็บ่ฮู้จัก
ได้คืบหนึ่งฉีดเลยสิบหามือฉีดเทื่อหนึ่งแม่ เทื่อที่
อ่า
จ้า
สี่นี่ตอนเข่าตั้งท้อง
อ่า
จ้า
เข่าตั้งท้องแล้วฉีด แล้วก็เทื่อที่หาเทื่อสุดท้ายแม่ตอนล่วงก้ม
เออเดี๋ยวจะท้าย อ่าอ่า
เข่าล่วงก้มฉีดเลยบำรุงล่วง
จ้าปีนี้สี่สองเที่ยนึงแม่จ้าบ่ฮู้
บ
โอ
จักแม่
าฉีดสอ้งเทื่อแม่เดี๋ยวมันจะเพิ่มมาอีก
สองเทียนี่เท่านึง
จ้า
อ่าอ่า
เพิ่มมาอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแม่
จ้า
ครับ
ครับ
ว่ามันดีแล้วจังแม่ใส่มานี่
เอ
เนาะโอ้สุดยอด
อเอามาคุยกับพอได้ป่ะมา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 เอ้ย
อะไรพอ
ว่าบ่เป็น
ว่าว่าเป็น <laughs>
<laughs> <laughs>
แม่แม่แม่บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักกระสอบเลยแม่นบ่ครับ
ที่แรกๆนี่แม่สิใส่ปุ๋ยนั่นอยู่แม่
ยังย้ำแย้มย้ำแย้มเนาะว่าค่อย
อ่
บ่ฮู้จักแม่
มั่นใจ
า
จ้า
อ่ะนะ
อ๋อบ่บ่
ไปใส่
ยังย้ำแย้ม
ทันได้ฮู้จักกันนี่
จ้า
อ่า
ครับอ๋อครับ
บัดนี้พอดีลูกเขยเอามานี่ก็เลยว่าบ่ต้องซื้อปุ๋ยดอกเฮาฉีดเอาเลย
อ่
เออ
ถังแม่ก็ซื้อ
เออ
า
ถังมาฉีดเอาเอง
สำบาย
ครับ
ประหยัดกับประหยัดเนาะ
บ่ได้แบก
จ้าประหยัดกว่า
ร้อยห้าสิบบาทกับพันห้าใช่เนาะต่อไร่เนี่ยโอ้ประหยัด
จ้าแม่นอยู่
ครับอย่างนี้
หลาย
ฉีด
ครับพี่น้องที่
อ่า
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็คือ
ครับ
นาข้าวเนี่ยนะครับเราฉีด
อ่าฮะ
ต้นได้ประมาณคืบหนึ่งประมาณนี้นะครับเริ่มฉีดครั้งแรกได้เลยแล้วก็ฉีดทุกสิบห้าวัน
ครับ อ่าครับ อ่า
ห่างกันสิบห้าวัน
แล้วคนนะฮะฉีดทุกวันปะ
ฮะเออไม่ต้อง
คน
เฮ้ยแต่คนน่ะสำคัญนะ
<laughs> เอาว่าให้พันนี่มา
นะครับอ่า
<laughs> คือบางทีเราเล่นมุกฮะไม่ไม่ทันนะบางคนก็งงๆเล่นมุกอะไรวะเนี่ย อ่ะในฐานะที่เป็นลูกเขยเนาะ
ครับ
พาสิ่งดีๆมาให้บ้านเรารู้สึกไงบ้างครับผม
รู้สึกดีภูมิใจแล้วก็ทำให้คนในหมู่บ้านรู้สึกว่าแบบภูมิใจ
อืม
เราเห็นผลผลิตตามมาก็คือแบบ
ครับ
อ่า
ชาวบ้านมาถามแม่ถามอะไรเราก็รู้สึกว่าเออภูมิใจ
อ่า อ่าอ่า
ที่เรามีส่วนช่วยให้แบบ
ครับผม
ให้อะไรดีๆเข้ามาในหมู่บ้าน
ก็เรียกว่าปากต่อปากนะพี่เนาะ
ครับผมก็คือ
อ่าครับผมแล้วก็ปลอดภัยไร้สารเคมี
แรกๆก็ไม่กล้าใช้เพราะว่าไม่เคยเห็นก็คราวนี้พอเห็นแล้วก็กล้าที่จะลองใช้
อ๋อครับ
ครับ
อ่า
แต่ทีนี้
ครับผม
ชัดเจน
ต่อไปก็คืออยากให้เป็นตัวแทนเลยปั้นให้เป็นตัวแทนจำหน่าย
โอ้สบาย โอ้ได้เลย
ช่วงนี้เรารอผลผลิตเออน้องอะไรนะชื่อ
ครับ
สุพจน์ครับ
เล่น
สุพจน์
พจน์ครับ
น้องสุพจน์เออสุพจน์ไม่ต้องรอผลผลิตช่วงที่เรารอผลผลิตที่มันจะได้เนี่ยเราสามารถสร้างรายได้ตัวเนี้ย
อืมครับผม
นะครับ
ครับ
เอ่อฝากไปยังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านลูกหลานท่านที่ตกงาน
ครับ อ่าฮะ
นะครับไม่ต้องรอครับติดต่อทางผมได้เลย
ครับ อ่าครับผม
นะครับหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับเราจะพาพ่อแม่พี่น้องมีรายได้
ครับ อ่าครับผม
ไม่ต้องไปง้องานนะครับทำตรงนี้
ครับ
เราอยู่บ้านด้วย
อ่า
นะครับรักท้องถิ่น
คนมาหาที่บ้านเลยเออครับผมสร้างรายได้
อ่ากลับคืนสู่บ้านนะครับไม่ต้องไปรับจ้างนะครับตรงนี้นำไปขายได้เลยนะครับไปจำหน่ายไปบอกต่อพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ครับผม ครับ
นะครับเราจะไปปลดหนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
ครับ
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจะต้องไม่เป็นหนี้ค่าปุ๋ยอีกต่อไป
อืมนะครับผมเหมือนชื่อรายการของเราไงเกษตรกรห้าห้าปลดหนี้ชี้ช่องรวยเออครับผม
ครับอ่า ปลดหนี้ชี้ช่องรวย ครับกับพิธีกรสร้างสรรค์นานาโนวันนี้
ครับ ครับผม
กับคุณจีวร
ครับ
นะครับแล้วก็ดีเจสันน้อยแล้วก็
ครับ
ตัวแทนทั่วประเทศ
อ่าครับผม
นะครับจะลงพื้นที่ไปพบกับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ทุกทิศทั่วไทย
อ่าครับผม
นะไปปลดหนี้สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ
ชัดเจนต่อไปจะพาไปที่ไหนครับพี่นันครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูไร่อ้อย
ไร่อ้อยฮะ
ไร่อ้อยครับ
ไร่อ้อยคอยรักไหมครับ
แน่นอนเดี๋ยวเราจะไปตามหารักกับไร่อ้อยอ่า
เออนะครับ เออโอเคมาสโลแกนของเราพร้อมกันอ่ะมาเลยครับขยับมาครับไปใส่แล้วพ่อ
ครับอ่า นะครับ อ้าว
มาเนียวเอ้ย
อ้าว
ยกนิ้วโป้งนึกนิ้วโป้งมาอ่ะ
นะ ก่อนจะจากฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยคำว่าซุปเปอร์กรีนอีเขียว
อ่ะ
อีเขียวแคปซูลนาโน
แคปซูลนาโน
เยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโน
เขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยม
เยี่ยมซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโน
อีเขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยมเยี่ยมจริงจริงเออเอา
เยี่ยมจริ งๆเย้
เอาหมอลำเนี่ยนะหมอลำหมอลำอ่ะลาเนี่ยนะหมอลำจังหน่อยหมอลำจังหน่อยหมอลำจังหน่อยเอาเออ
เดี๋ยวอีกรอบอีกรอบ
พี่น้องเอ้ยอีเขียวนาโนมาหอดแล้ว
เอ อ
เฝ้าพากันมาเอาไปใส่ใส่อีหยังกะงามของ
จริงจริงจริง
ขอเชิญพี่และน้อง มาโฮมตุ้มซอยกัน ผู้ฟังเอ้ยเย้
เบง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 
ซูเปอร์กีดีเขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมซูเปอร์กีดีเขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยม
ซูเปอร์กีดีเขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยมเยี่ยมจริงจริง
เยี่ยมจริงจริงเย้
ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามคุณผู้ชมนะครับหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านยังพ่อ บ้านหนองโป่งโป่งจริงๆเลยเออนะครับด้านหลังเห็นอยู่นี่อ้อยต่อหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งฮะสูงสามเมตรกว่าคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวว่าสูงไม่สูงเดี๋ยวไปดูฮะนี่ไม่ใช่อย่างนี้ต้องดูนี่นี่พื้นอยู่นี่พื้นอยู่นี่อ่าตามมาชนีปวกฮะเออนะครับทีมงานของเราเป็นผู้หญิงฮะเราไม่ใช่ผู้ชายนะฮะคุณผู้ชมฮะสามเมตรกว่าเอาพันขึ้นไปโอ้โหฮะอันนี้อ้อยต่อหนึ่งคุณผู้ชมนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆของการมหาเกษตรกรของเรานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามีโชคแจกนับล้านบาทไปชมกันเลย
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าคืนความสุขให้เกษตรกรทั่วไทย เปิดแคปซูลเจอโชคนับล้านบาทรางวัลเงินสดเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นทีวีสีจอแบนสามสิบสองนิ้วพัดลมกระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวเตารีดและถังพ่นยาไฟฟ้า กซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าจำนวนหนึ่งร้อยกล่องเสื้อยืดอีเขียวนาโนรางวัลละห้าตัวจำนวนหนึ่งร้อยรางวัล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีอยู่บำรุงสายตาจำนวนสองร้อยกล่องประกันอุบัติเหตุ หนึ่งแสน ถึงหนึ่งล้านบาทพร้อมค่ารักษาพยาบาลสูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งครั้งและชดเชยรายได้วันละ หนึ่งพัน บาทระวังของปลอมลอกเลียนแบบโปรดสังเกตแผงฟอยล์ด้านหลังมีรูปคุณบีมและคุณเมย์และชื่อบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัดซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าหนึ่งแคปซูลใช้ได้ สองถึงห้า ไร่ เริ่มแจกรางวัล หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดแคปซูลให้สังเกตในแคปซูลจะมีใบกระดาษบอกรางวัลอยู่ ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าเปิดแคปซูลแจกฟรีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับรองของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์โดยจีวรกิจพลวิเวชวิน
โอ้เป็นไงฮะคนซื้อได้คนขายได้เช่นกันเลยนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆของซูกินอีเขียวนาโนเอ็กซ์ตร้าของเรานะผมนะวันนี้นะฮะพี่นันนะดีเจสันน้อยนะฮะดีเจอ้อมน้อยแล้วก็พี่น้องชาวเกษตรกรอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเดินไปหากันเอามามามาจะลงมาไหมเป็นคนเตี้ยด้วยเออเป็นไงพี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ้อยตอนหนึ่ง
โอ้สุดยอดเลย
ระวังอ้อยบาดเอาระวังอ้อยบาด
<laughs>
นะฮะครับผมชัดเจนอ่ะขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่าอ่านะครับผมนะ
ครับมา
อาสันน้อยมาครับผมอ่าหมอลำหมอลำก่อนที่จะไปพูดคุยให้ลำก่อนลำเปิดเรื่องก่อนอ่าลำเปิดเรื่องก่อนดีเจสันน้อยฮะเชิญครับอ่าสักก่อนหนึ่งหมอลำหมอลำ
พี่น้องเอ้ยอีเขียวหน้าโน่นี่ดีแท้เชิญมาแว่เหลียวเบิง ขั้นไผใจบ่ถึงบ่มีบุญสิได้ใส่ของเขาแท้ดอกแน่จริง
นี่
บ่ได้เว้าก่อกิ่ง ผู้ใดใส่ก็สมหวัง รวยสตังกันสุคนพ่อแม่เอ้ยฮิลองใส่ เอาใส่เด้อพี่น้องเด้อใส่ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนสุคนครับสิได้รวยสุคน
ครับผม
เดินดังเด้อเดินดังเด้อ
ตึงตึง
เมื่อสักครู่นี้เจอที่ไร่มัน
ครับผม
ยังไงมาใช้กับไร่อ้อยครับ
ก็ เห็นเขาว่ามันจะได้แตกกอดีแล้วก็
อ่าครับผม
ลำใหญ่น้ำหนักดี
ครับผม
ครับผม
แล้วเป็นอย่างนั้นไหมพี่
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
โอ้โหนี่อ้อยตอนหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ฉีดแค่สองครั้งเอง
จ้า
ฉีดกี่ครั้งสองครั้งเหรอครับ
ครับผม สองครั้งครับ
จ้า
อ้อยปกติ กี่เดือนตัด
ก็ปีหนึ่งสิบสองเดือน
เหรอฮะอันนี้ประมาณกี่เดือนครับ
ครับ อันนี้ครบปีพอดีวันนี้วันที่แปดเพราะว่าผ้มปลูกวันที่แปดธันวา
โอ นะครับผม ไม่ต้องวิ่งขายมีคนมาซื้อถึงที่
ครับผมมาติดต่อเรื่อยๆครับผม
อ่าเห็นไหมความรวยเห็นไหมครับผม
แม่โชว์กล่องได้แม่
นี่
ใช้ตัวนี้ฉีดเดี๋ยวท่านประธานงง
จะไหนแม่ กับอ้อยไปยังไง
ก็ดีแล้วจ้า
อ่าครับผม
ดีอยู่แม่ว่าสีที่แรกก็เขียวขึ้นผู้ใดก็ทวงว่าใส่ปุ๋ยหยังแม่ก็ว่าใส่เขียวเขียวอินเขียวนาโนแม่ก็ว่าจังซี่แหล้วคนก็ว่า
อ่า เขียวนาโน อ่าครับ
ได้มาแต่ไสก็ว่าลูกก็มาให้มาแต่กรุงเทพแม่ก็ว่าสิแม่บ่ฮู้จัก
ครับผม
มาตั้ง
ก็เรียบร้อยเนาะงามเนาะอ่ะมาอ่าอยู่ให้ไหนครับคุณนั่นนะครับ
จ้า
ผมบ่ทันได้ใส่
พ่อปลูกยังวะ
เออมานี่มานี่มานี่คุยกันเออวนวนใส่มานี่มาคุยกันเออมีอย่างสิถามว่าอีเขียวนาโนเออ
ครับผมจะถามอยู่ว่าวิธีใส่ใส่แบบใดครับ
เออถามเลยครับ วิธีการใช้กับอ้อยอ่ะเสนันเสนันอ่า
อันนี้ หนึ่งแคปซูลพ่อ
เออ
นะครับ หมุนหนึ่งแคปซูลเนี่ยเขาเอิ้น
เม็ดหนึ่งหรือว่า
เอิญเม็ด
แคปซูลเอิ้นเม็ดก็ได้อ่า
เออเอิญเม็ดเออเป็นเม็ดเม็ด
หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดพอแกะออกมาแคปซูลผสมน้ำใส่น้ำอ่าน้ำขวดน้อยๆเนี่ย
เออ น้ำขวดกินน้ำน้ำเปล่ากินเด้อ
น้ำขวดกิน
โอ้กระทิงแดงนี่บอกครับ
ก็
เอ้ยบอแมนน้ำขวดน้ำขวดพลลิตรน้อยๆเนี่ย
คนละลิตรขวดละเจ็ดบาทสิบบาทก็ได้เออเอออ่ะตั้งไหนต่อวัน
ขวดใหญ่ก็ได้แหละแต่สะดวก หนึ่งแคปซูลแบ่งเป็นสี่เป้
อ่า อ่า
ได้แปดสิบลิตรที่เป็น
อ่าแปดสิบลิตรผสมน้ำแปดสิบลิตรหนึ่งเม็ดผสมน้ำแปดสิบลิตรฉีด
อ่า ครับ
ข้าวมันอ้อย
อ่า
ครับหนึ่งแคปซูลเทียบเท่ากับปุ๋ยเกรดเอสองกระสอบพ่อ
ครับ อ่า
แล้วข้อสำคัญท่านผู้ชมตัวนี้ไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมี
ครับ อ่าลองชิมให้เม็ดนะฮะ
นะครับ อยากฉีดตอนไหนก็ฉีดได้เช้ากลางวันเย็นเราไม่เลือกเวลาฉีดเพราะว่าอนูของเราเนี่ยมันเล็กกว่าปากใบ
ครับ อ่าฮะ อ่า
นะครับมันสามารถดูดซึมได้เลยสี่สิบวินาทีครับท่านผู้ชมสามารถดูดซึมเข้าสู่ลำต้นสู่ใบและลำต้นได้เลย
ครับ อ่า เอาถามต่อ
จักมือครับจักมือได้
สิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
สิบห้ามือสี่เทีย
สิบห้ามือ
อ๋อ
อืมแต่ให้
อ่าสิบห้ามือฉีดหนึ่งครับฉีดทั้งใบ
เออ วิธี วิธีการขวดปุ๊บมัดมาเอานางยางมัดสี่สี่ปอน
สามสามตอนสามตอน
เออสามตอนอ่าสามตอนตอนหนึ่งผสมน้ำ
ครับสามเศษ
หมายว่าเอาใส่เม็ดหนึ่งนี่เขย่า
ยี่สิบลิตร
อ่าบ่บ่ต้องเขยาวบ่ต้องเขยาว
เออ มันสิแตกตัวเองเลยเอ
เอียงซ้ายเอียงขวามันกระจายเลยบ่ไม่ตกตะกอนครับพี่
อ เออ
เป็นนาโน
น้อง
เออ
นั่นเร็ว
ครับ
ครับ
มัน
ละลายเร็ว
เดี๋ยวนี้ผมก็เสียหญ้าอ้อยอยู่นี่ละอ้อยน้อยประมาณนี้ละปลูกก็ตุลา
แตกตัวมัน ครับผมตัวละก็
กำลังดี
บางหัน
ฉีดเลย
กำลังดีฉีดเลย
ฉีดเลย
ฉีดครับ
ในฐานะที่นะฮะนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องแถวๆบ้านเป็นไงครับถามอีกทีนึงพอใช้กับอ้อยแล้วมันดีอย่างนี้รู้สึกไงบ้างมีหลายคนสนใจด้วยครับผม
ก็ภูมิใจนะครับผลผลิตที่ได้มามันก็แบบ ค่าเหนื่อยที่เราลงทุนไปครับ
ครับ
คุ้มค่า
ผมคุ้มค่ากับที่เราลงทุน
อ่า
ครับผม
ไปเพราะว่าเราทำมาจากเราทุนน้อยนะครับ
ครับ
เริ่มจากที่ว่าจากหนึ่งงานแล้วมา
ไล่ขึ้นเรื่อยๆอ๋อ
ครับผมคือ
เอาแล้ว
ครับครับ
ที่ผ่านมาเคยมีอ้อยสูงขนาดนี้
อ่าสูง
อ้อยดีขนาดนี้
ในพื้นที่มีมีไหม
อ่า
มีไหม
มีสูงเท่าเราไหม
ไม่ค่อยเจอนะครับ
สารคามได้ตอนไหนถามก่อนสารคามได้ตอนไหนสุดๆเลยอ่ะ
ไม่มี
ตอนหนึ่งครับผมหมายถึงว่า
แค่ตอนหนึ่ง
ไม่ใช่ได้
หมายถึงว่า
ได้ได้กี่ตอ
สามต่อ
ฉีดครั้งเดียวได้กี่ตอสามตอใช่ไหม
อ่า ประมาณสามต่อ
ครับผม
ลองฝืนให้ได้ห้าต่อเลยบ้านได้อ่าอ่า
ตัวนี้บอก ของเราเก้าตอที่เราทำมาแล้วเก้า
ที่กาญจนบุรี
ทำมาแล้ว
ตออ่า
เก้าต่อ
ทำมาแล้วเก้าต่อ
ตอเจ็ดที่ใช้ครั้งแรกเนี่ยได้ยี่สิบสามตัน
อืม อืม
แต่ตรงนี้คือว่า
ตอแปดยี่สิบห้าตัน
อืม
ครับ
นี่ตอห้านี่กำลัง
ถ้าดูบริเวณ สวยกว่าเพื่อน
ตะเก็บปีนี้ครับปี
อ่า
ที่ดูสังเกตมาใช่ไหมครับ
ห้าแปดนี่ตอห้า นะครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ดูว่าต่อเก้าได้กี่ตัน
อืม ครับผมเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าจากที่เราขับรถมาตรงนี้สวยสุดเพราะใช้เขียวนาโนอ่ะสังเกตไหมที่เราผ่านมาอ่าอ่านะตรงนี้จะสวยสุดครับ
นะครับ ใช่ใช่ใช่แน่นอน
คือ
ครับผม
สามารถ
หลายๆคนขับรถผ่านมาใส่หยังเนาะแน่นอนเลยคำถามแล้วแม่ใส่หยังมันว่าเขียวนาโนแม่นวะ
ดู ครับ
จ้า
นั่นเห็นว่า
ครับ
<laughs> เมื่อต้องเมาไร
ฝากฝากฝากเกษตรกรสำหรับอ้อยตอเมื่อท่านตัดแล้วนะครับอีกสองวันสองวันสามวันเนี่ยท่านฉีดเลย
เออ ครับ อืม
นะครับเดี๋ยวมันจะแตกกอออกมานะครับ
อ่าเป็นต่อสองต่อสามได้เลย
อ่าตอสองตอสามไปเลยไม่ต้องไปปลูกใหม่ครับเอาตอเดิมฉีดพ่น
อ่า ครับ อ่า ครับ
ให้ทั่วนะครับเดี๋ยวมันจะแตกกอมาได้ลูกเยอะต้นเดียวนะครับออกแตกกอมาสิบกว่าต้น
ครับ อืม ชัดเจน ครับผม
นะครับเดี๋ยวแม่พิสูจน์ปีหน้าเดี๋ยวผมมาถ่ายเทปใหม่
เออนะครับผม
นะเดี๋ยวเรามาถ่ายดู อันนี้ยังทำไม่ถูกระบบ
เพิ่นมองอยู่เด้ออย่าลืมนะใส่เลย
ครับใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
ใส่
บัตรขายของอ่า นะครับอ่าก่อนลาวันนี้
ครับ
มาอ้อยทั้งทีหมอลำเดี๋ยวคอยที่ลำให้เออเอาใจกับอ้อยเลยเอาละ
เออเอา เอาแม่เอาแม่
เอาเลยเอาเลยมาเออหมอลำใหญ่มาอยู่นี่แล้วเออ อ่ะขยับมาขยับมาเออมา ลำลาลำลา
ลำลา
โอ้ยขอบคุณแฟนผู้คอยจอง ให้พี่น้องใส่ลองเบิง ขั้นเป็นบุญบ่ถึงกะสิบ่ได้ใส่อีเขียวแท้ดอกแน่จริง คนเขาเว้าก่อกิ่ง มิเล่เหลี่ยมเหลือหลายใส่อุบายกลไก แคปซูล บ่แพงซ้ำ แต่ของเฮานี่ดีเยี่ยม เป็นของแท้และของจริงที่นำเขา นี่คักแน
รับไปรับไป
่ โปรดสังเกตเด้อพ่อแม่
ไหนเนาะ
หลังแคปซูลนี่มีรูปท่านประธานและมาดามเม่นี่เท่านั้น
โอ้ย
นี่ของแท้ดอกแน่นอน
โอ้ยคนลุก
อันของเฮานี่เม็ดละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
เป็นอย่างจังหวะจังสี่
กะของปลอมมันเหลือหลาย
ขายกลัว
มันขายถึก
ใส่ ใส่อุบายมาขายถูกให้ทุกคนได้ลองใส่ แต่เมื่อย่ำเห็นแล้ว
จังไหนเนาะ
บ่ได้ผล
มันกระตายทั้งใบเหี่ยว
คนลุก
ให้พี่น้องใส่หนึ่งเดียว มีซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเท่านั้น
เอกตาพ่อ
เอกตาพร้อม
ก็ได้
ทุกคนนั้นให้จื้อจำแฟนฟังเออ
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึงตึงตึง
นี่ ดักเด้อจึ้งจึ้ง
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโน
เยี่ยม
ซุปเปอร์กรีน
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเยี่ยมซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเยี่ยม
ซุปเปอร์กรีน เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงจริงเย้
นวัตกรรมอาหารเสริมพืชทางใบซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนเอ็กซ์ต้าหนึ่งแคปซูลใช้ได้ สองถึงห้า ไร่เร่งรากเร่งผลเร่งแป้งเร่งน้ำตาลดึงช่อแตกกอรองหัวผลดกทนแล้งทนหนาวไร้เพลี้ยไร้แมลงไร้หอยเชอรี่และปรับปรุงดิน ผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดว่าปลอดสารพิษสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผ่านการรับรองจากมอแม่ฟ้าหลวงขายผ่านสื่อต่างๆมามากกว่าสามปีประหยัดคุณภาพครับแก้วไม่หลอกลวงขายราคาเพียง สองพัน บาทได้ ยี่สิบ แคปซูลแถม ห้า แคปซูลตกแคปซูลละ แปดสิบ บาทยิ่งซื้อเยอะกว่าราคายิ่งถูกลงอยากได้ของถูกต้องยี่ห้ออื่นโทร หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า หรือ ศูนย์สอง หนึ่งสี่สอง เก้าเก้าสี่สี่ รับรองของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์โดยจีวรกิจพลวิเวชวิน